Audio Jungle.
ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียนวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ มาดูผลงานการพบกันนะครับ เป็นทางด้านของแมนซิตี้นะครับ ชนะไปถึงสามนะครับ เสมอหนึ่งแพ้ทางด้านสเปอร์ไปหนึ่งนะครับ ล่าสุดนะครับ เป็นทางด้านของสเปอร์นะครับ ชนะของทางด้านแมนซิตี้ไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ เป็นทางด้านของแมนซิตี้นะครับ ชนะไปถึง สี่ เลยนะครับ แพ้หนึ่งนะครับ ล่าสุดไปชนะของเซาท์แฮมป์ตันมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูทางด้านของสเปอร์กันบ้างนะครับ ชนะสองนะครับ แพ้ถึงสามนะครับ ล่าสุดไปแพ้ของทางด้านกาลาตาซารายมานะครับสามประตูต่อสองนะครับ มาดูแผนการเล่นของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับแมนซิตี้นะครับจะเล่นเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ สเปอร์จะเล่นเป็น สี่ สาม สาม นะครับ การคาดการณ์วันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เตรียมเปิดบ้านรอรับทางด้านทีมเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ โดยทางเจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับ มีปัญหาบาดเจ็บในทีมเยอะเลยนะครับในช่วงนี้ แต่ดูทรงแล้วน่าจะกลับมาเล่นในวันนี้ได้นะครับ แต่ถึงแม้จะแพ้มา สี่ นัดติดนะครับ แต่ก็เป็นเกมของทางนอกบ้านอย่างเดียวเลยนะครับ ในบ้านยังไม่ค่อยแพ้ใครเลยนะครับ ทางด้านของแมนซิตี้นะครับ ส่วนทางฝั่งของทางด้านสเปอร์นะครับ ก็ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ทวนน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็น type ของทางด้านของสเปอร์อยู่แล้วนะครับ ก็เข้าๆออกๆนะครับ ทรงๆสุดๆ ก็เลยเชื่อว่าเกมนี้ทางด้านของแมนซิตี้จะบดขยี้ทางด้านของสเปอร์ไปได้อย่างแน่นอนนะครับ เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆ แล้ว แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญานะครับ ขอฟันธงรอรับทรัพย์ได้เลยนะครับแมนซิตี้ลีลาเด็ด ราคาเปิดมาอยู่ หนึ่ง ลูกนะครับ ผลคะแนนที่คาดว่านะครับแมนซิตี้ชิวนิ่มนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ วัดบอลต่อแล้วไปต่อกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากไว้ให้คิด